กมนี้นะครับผมเลือกป่าก่อนนะแต่ว่าจะโดนแย่งนะครับโครงการป่าคนละครึ่งจึงได้ถือกำเนิดแล้วผมจะเอาตัวรอดจากเกมนี้ไปได้ยังไงแถมยังมี carry สามด้วยโอ้โห บอกเลยครับว่าเกมนี้บิวโลครับไฮไลท์จัดจัดแม่งตายเป็นสิบมันจะตายได้เยอะขนาดไหนไปดูกันครับทุกคน อันนี้เป็นช่วงที่ผมกำลังฝึกเล่นบิวโลใหม่ๆนะครับเล่นนอก stream อัดจอไว้ครับรู้สึกแปลกๆผมกดฮะว่าขอเล่นบิวโลฮะกำลังจะฝึกนะแล้วดูมันและแม่ง first pick ด้วยบิวโลเลยเรียบร้อยครับกูโดนแย่งป่าแล้วตอนนี้และนี่ครับไฮยาเตะ off นะเรียบร้อยครับและมาต่อฮะซาจวดไอสัตว์สาม carry ฮะตอนนี้อ่ะแล้วผมเพิ่งเห็นนะเห็นว่าตรงกลางอ่ะ mage เป็นอีรินด้วยตอนนี้สาม carry หนึ่งป่านะครับแล้วดูผมแก้เผ็ดมันนี่ตอนแรกก็คิดว่าคีราแล้วเปลี่ยนใจเป็นเพนในวิสุดท้ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกมนี้ผมเลือกเพนมาคือกูไม่ยอมแล้วกูจะป่าเหมือนกันคือผมไม่ยอมแล้วเหมือนกันก็คือเอาเพนมาเนี่ยเพนมันไม่ต้องใช้ buff ฟ้าครับไม่ได้ใช้ mana โดนลัด buff ฟ้าไปก็ไม่เป็นไรมันเล่นได้นะครับงอแงจังน้องเอ้ยมีเปิดกูด้วยนะงอแงจังผมเลยตอบไปครับกูกดก่อนอะไรของมึงไอ้เหี้ยปากอย่างดีครับใครรู้จักแม่งเลยฝากบอกเลยไอ้สัตว์เอาเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมป่าสองสยองกึมกึมกึมให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken V เอาละเกมนี้นะครับผมเลือกมาเป็นเพนนะและยังไงฮะไอคนที่เล่นบิวโลเนี่ยมันเลือกฟาร์ม buff แดงเว้ยโอ้โหแค่เลือกฟาร์มก็โง่แล้วฟาร์ม buff แดงบิวโลเนี่ยมันขาด buff ฟ้าไม่ได้ผมเลยเอาฟ้าเลยเพราะการที่บิวโลขาดฟ้าเนี่ยเหมือนขาดใจนะเดินเกมไม่ได้เลยนะครับคือคิดดูเลยกันรู้ทั้งรู้ว่าจะแย่งกันป่าแต่แม่งก็ไปฟาร์ม buff แดงอะแล้วข้างล่างฮะเห็นไหมครับดู minimap ฮะซาจวดกูโดนเรียบร้อย first blood ไปแล้วหนึ่งศพฮะการเล่นเพนนี่ก็ ใช้แค่ energy ข้างล่างที่เป็นสีแดงๆนะครับไม่ได้ใช้มานานนะแล้วดูข้างล่างฮะ minimap ฮะบิวโลฮะซัดสองหนึ่งกับวอลไฮแล้วก็เบลดัมไปแล้วหนึ่งศพฮะนับหนึ่งเลยนะฮะบิวโลคือวันที่ผมอัดคลิปไว้เนี่ยเป็นวันที่บิวโลเข้ามาไม่ถึงอาทิตย์นะฮะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเคยอัดไว้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังครับและข้างล่างซัดต่อบิวโลเข้าไปไม่เข็ดแม่เย็ดแล้วแล้วจะว่าได้ยังไงเรียบร้อยนับสองฮะโอ้ ไปแล้วสองบิวโลกูทำไรทำไรอีกครั้งและข้างบนไฮยาเตะก็โดนเก็บไปโดยบูคองฮะตรงนี้บินชาร์จไปจะหวังจะเอามาเก่งก้าแต่ไม่ถึงครับแล้วก็กลับไปฟาร์มครับเล็งไปที่ buff ฟ้านะครับผมไม่อยากให้แม่งเกิดนะตรงนี้คือจะบอกว่าเพนเนี่ยมันใช้แค่ energy สีแดงข้างล่างเห็นไหมถ้าเราอยากให้มันขึ้นเราก็ไม่ควรจะออกจาก skill สองนะครับเวลาเรากด skill สองแล้วยืนอยู่ในวงแป๊บหนึ่งนะทุกคนอ่าแล้วมันจะเด้งขึ้นแบบนี้ครับถ้ากด skill หนึ่งแบบนี้เนี่ยเห็นว่ามันจะไม่ขึ้นนะแต่ถ้าเนี่ยสองเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นเห็นไหมอ่าเผื่อใครอยากเล่นนะเป็นตัวป่าที่เล่นง่ายตัวหนึ่งมากๆเลยแต่มันเก่งต้นเกมนะ late game จะอ่อนๆหน่อยและจังหวะนี้บินชาร์จเข้ามาเก่งก้าเลยป้ายแล้วกดหนึ่งชาร์จไปยังไม่ออกจากวงนะเห็นไหมเด้งขึ้นแล้ว skill สองนี่ครับถ้ารีบเดินออกจากวงเนี่ยฝืนใจมานิดนึงครับถ้ารีบเดินออกจากวงเนี่ยมันจะทำให้ energy มัน ไม่ขึ้นนะแล้วบิวโลครับหิวว่าฟ้าเขาจังหวะนี้ครับและดูวูคองมากันเหมือนกันแล้วป๊าบปึ๊บป๊าบดันวูคองมาจังหวะนี้วูคองพยายามสวนแต่ยังไงวูคองโดนเก็บไปนะโดยอีรินนะแต่ว่าบิวโรโดนขังตรงนี้นะและเรียบร้อยนับสามฮะโครงการป่าคนละครึ่งของเรากำลังจะดำเนินไปตรงนี้กูแซบไปอีกทำไรคูณสามแหละจังหวะนี้ชาร์จไปเด็กต้าเรียบร้อยครับผมราชช็อตคมคม buff ฟ้ากำลังจะเกิดใน สิบสาม วินาทีครับรีบเดินกลับมาเอา buff ฟ้านะตอนนี้ฮายาเตะ warp ลงไปหวังจะช่วยข้างล่างฮะฟาร์มก่อนนะผมเสียอะไรก็เสียได้ไม่เสีย buff ฟ้าแล้วกันและเรียบร้อยครับ warp ลงไปแถมฮะจังหวะนี้ RoV มีระบบเป็นห่วงด้วยเหรอตอนนี้ตรงนี้หลาม รองเท้าเวทขึ้นมาครับ skill หนึ่งของเพนเนี่ยมันต้านสถานะด้วยนะเวลากดเนี่ยเราไม่ติด stun นะแล้วก็ถึกขึ้นเล็กน้อยด้วยนะ จังหวะนี้ผมหิวหรือเปล่าและผมหิวบินเข้ามาหวังจะเก็บเบาด้ำเรียบร้อยครับเหมือนกูจะตายนะถ้ากูจำไม่ผิดเนี่ยอ่ะกูตายจริงนั่นไงนะแต่เราไม่ได้โดนเบาด้ำฆ่าเบาด้ำไม่ได้สกิดเราแล้วตรงนี้ยังไงฮะไอ้หลามกับอีเรนและดูไอ้หลามฮะเลือดน้อยแต่แบบอ่า buff ฟ้าศึกชิง buff ฟ้าตรงนี้ครับจับตาดูดีๆครับมีอะไรเปล่าแล้วดูความจันไรของผมนะทุกคนดูนะดูนะผมแอบยืนอยู่ครับผมรู้นะว่าลิงจะเข้ามาและไอ้หลามตรงนี้ไอ้หลามเข้าไปเปิดหวังจะให้ผมเฉิดเข้าไปช่วยแต่ว่าผมยืนดูแบบยืนดูแบบเฉยๆปล่อยมันโดนลิงคิวแล้วผมก็จัดครับผมโอ้โหช็อตนี้บอกเลยโคตรสะใจครับใครสะใจพิมพ์แปดแปดแปดให้ผมด้วยนะครับจะได้รู้ว่าเราสะใจช็อตนี้เหมือนกันจังหวะนี้กูคำนวณมาในหัวเลยฮะโดนไหมฮะคนอย่างนี้แม่งต้องโดนนะและชาร์จเข้าไปบินไปเจอว่าไงเรียบร้อยสับไปเป็นห้า kill อะสู้ลิงยังไม่ได้นี่ถมทุยด้วยกูหลามตอนนี้ตายไปสี่แล้วนะศูนย์สี่แล้วนะศูนย์สี่นะหลามจังหวะนี้หลามชาร์จมาเก่งก้าแล้วได้ไปครับวิ่งออกมาแต่ว่าลิงรออยู่แล้วลิงเอาไอ้สัสปล่อยมันไปได้ไงวะเนี่ยจังหวะนี้ผมไม่ตีแวนนะบอกเลยถ้าแวนเข้ามานี่กูปล่อยอ่ะ buff ฟ้ากำลังจะเกิดนะสองวิอะ นี่รอบนี้ผมพลาดนะแล้วน่าจะเป็นรอบเดียวด้วยที่ผมพลาด buff ฟ้าเนี่ยโอ้เจ็บใจเหมือนกันตอนนั้นตรงนี้หลามไปเคลียร์ตรงกลางนะไอ้หลามเนี่ยดูไปเรื่อยนะทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้ไอ้หลามแม่งเอาหนักจัดเกมดำเนินต่อไปเจ็ดนาทีเลยฮะ ไอ้หลามตรงนี้เข้าไปหนึ่งสี่ผังจะผลักแต่ว่าไม่โดนนะผมยืนดูไม่เคลียร์ด้วยเมื่อกี้โอ้ลุ้นจัดนะลุ้นให้แม่งตายฮะเคลียร์เลนกันต่อครับรวยไว้ก่อนนะและลิงตรงนี้โดนหลามไล่ ลิงโดนอีรินเก็บไปและไอ้หลามไอ้หลามโดนซอยไอ้หลามโดนซอยแล้ววิ่งไปเรียบร้อยฮะล่วงไปอีกครั้งนะตอนนี้หลามตายเท่าไหร่แล้วเนี่ยคนดูช่วยกันนับหน่อยนี่ฮะหิวเบาด้ามบุบบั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 บกูตายอีกไหมเนี่ยโอเครอดรอบนี้ครับตอนนี้หลามคิวสองตายห้าแล้วเนี่ยครับ เปิด Dark Slayer สจวตตรงนี้เข้ามาช่วยกันนะครับโดนไปหนักเบาดั้มพยายามไล่ผมเข้ามาสับไปฮะเจ็ดหนึ่งศูนย์นะตอนนี้อย่างแอกโอ้ยเจอแหวนนี้ขนมนี่ครับผมแรงจัด มันแรงอย่างนี้แหละครับต้นเกมฮะอยากแก้มันนะแค่ออกทรอยแค่นั้นอ้าวหลามโดนเด็กต้าเผลอแป๊บเดียวฮะล่อไปหกแล้ว เปิดมังกรไหมฮะเจอกับลิงลิงพยายามตีแต่ผมสวนผมสวนแล้วจังหวะนี้ลิงรอดไปได้เหรอวะกูปล่อยโอ้โหใจกูดีอย่างตอนนั้นเด็กตาโดนล้อมจังหวะนี้ไม่ไหวกดยอมแพ้ดิวะฮายาเตะเปิดนะเปิดใครวะเนี่ยอ่าแล้วมีคนกดด้วย ยังไงฮะ โอ้ยแล้วกูเจออะไรเนี่ยเบาดั้มพอดีขังไว้แล้วหลามกูเอาไหมใจเย็นก่อนเพื่อนมึงอะใจเย็นไอ้สัตว์บับฝาตรงนี้กูได้แน่นอนนะ spoil ไปแล้วน่าจะจำไม่ผิดผมเสียไปตัวเดียวฮะแล้วเด็กตาแหลมอย่างนี้แอดวีบินขึ้นฟ้า ยังไงสับชืบชืบเด็กตากด ulti เลิกสับก่อนนะเดี๋ยวเลือดแม่งเต็มโอเคพอมันหมด ulti ก็สับดีครับผม legendary ไอ้หลามพยายามจะมาล้าได้เห็นไหมเมื่อกี้โอ้ไม่ได้แดกแล้วครับแล้วหลามตรงนี้ครับอยู่ข้างบนเห็นไหมแล้วจังหวะนี้ลิงเปิดไปตับตับเรียบร้อยนับเจ็ดนะโอ้โห ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีสี่แล้วที่ผมเล่นบอกเลยง่วงเปล่าเล่นอย่างอ่อนโอ้โหกูเปิดแรงอยู่แล้วตอนนั้นไม่มีกูนี่จะยังไงโอ้โหอย่างแอคครับแอดวี
ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้
อ่าพูดเยอะจังนะบิลโลพูดเยอะจังไอ้เหี้ยแค้นอ่ะ อยู่ดีจะมาแย่งป่าแล้วเล่นส้นตีนเนี่ยใช่ไหมคนดู คนที่เหี้ยอย่างงี้แม่งน่าโดนส้นตีนจริงๆนะ สำคัญตัวเองเนาะมีเปิดกูด้วยออกไปป่ะเดี๋ยวเล่นเองนี่เดี๋ยวยืนดูอ่าตอนแรกผมนี่น่าจะเจตนารอยืนดูเลยฮะ ไปดูนะครับโชว์หน่อยอ่าดูใน minimap ฮะดูดูหลามฮะซูมไปที่ minimap ฮะนี่นี่ครับเจอบอลไฮฮะ จังหวะนี้เอาไหมอืมวืดนะฮะไถวืดนะนี่ครับอืมเพื่อนเริ่มโดนนะเพื่อนเริ่มโดนนะไม่ได้อยากจะลาดนะแต่รู้สึกว่าเพื่อนเริ่มโดนแล้วเป็นห่วงเพื่อนนะเพราะคนที่เหลือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรนะผมหมั่นหน้าไอ้หลามคนเดียวนะจะปล่อยให้เพื่อนเล่นแบบดูใจร้ายครับดูเหมือนเป็นคนที่โยนอ่ะแล้วตรงนี้ครับหลามยังไงหลามยังไงไอ้หลามหนึ่งห้าดูจังหวะนี้เข้าไปหนึ่งสี่ไอ้ควายไอ้ พูดได้ถึงห้าเลยตอนนั้นโอ้โห มึงดูเนี่ย หนึ่งห้าก็มานี่ฮะต้องมากันบ้านนะฮะแล้วตรงนี้บินชาร์จไปหวังเก็บไป legendary โคตรหล่อโคตรเฟี้ยวเก็บไปสองแล้วเก็บไปสามจังหวะนี้ ยังไงต่อฮายาเตะเก็บเด็กต้าและแอดวีไปครับ triple kill ลิงจะเข้าแอดวีสับตายเกิดไม่ทันลิงอยู่ตรงนั้นและเรียบร้อยเก็บเป็นเอชของอีรินสกอร์อย่างเท่ฮะตอนนี้หลามกูล่อไปสองแปดแล้วนะโอ้หลามล่อไปสองแปดแล้วแล้วตรงนี้ครับหวังจะจบบ้านนะไอ้หลามครับดูครับจังหวะนี้หนึ่งสามเข้ามาอีกแล้วจังหวะนี้เป็นควยเลยครับผมป้อมจะแตกโอ้โห เขาเกิดหมดแล้วด้วยนะโอ้โหถ้าฝืนจบตอนนั้นน่าจะฝืนได้อยู่นะโอ้โหหลามอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่ากูหมั่นหน้ามันไงโอ้ไอ้เหี้ยเห็นคนไม่ได้ครับวิ่งชนอย่างเดียวไอ้ซนตีนนี่ เอาสิบตัวอ่าก่อนนอนอ่าเก้าตัวแล้วมันตายเก้าแล้วตอนนี้พลาดไม่ได้นะตอนนี้ก๊อตตัวใหญ่อะสิบห้านาทีแล้วนะ ฮายาเตะเหมือนจะโดนขังตรงนี้แล้วโดนโถมด้วยเบลดัมยกไปจังหวะนี้ฮายาเตะ flicker ออกมาไอ้หลามกูเข้าไปสิบตัวจริงๆตามคำขออะ โอ้ยเอ้ย โอ้กูอย่างท้อฮะคนแบกก็แบกไปเถอะไอสัตว์สิบตัวผ่านไปฮะสำหรับหลามแรกตาครับนี่ครับกด ulti เลิกสับก่อนนะโอ้เพื่อนแม่งฟันซะเลือดเต็มเลยแดกตาจังหวะนี้และกูตายไงครับเพื่อนแม่งไปเติมเลือดให้แดกตา แต่ยังดีครับรอดไปได้ครับ ต้องรวมพลนะที่ Dark Slayer ตอนนี้เราจะเสียก๊อตนะนี่นี่ครับโดนเปิดแล้วครึ่งหลอดแล้วตรงนี้อีลินนะก็มึงแจกอะไรไปชนะเออจริงมึงแจกอะไรไปชนะไว้เฮียผมนี่ถึงกับขำแล้วอีรินเงียบมาตลอดนะทนไม่ไหวเหมือนกันนะ บินไปเคลียร์แล้วข้างบนหลามโดนลิงเก็บไปสิบเอ็ดตัวอีกตัวเดียวครบโหลครับเสือสิบเอ็ดตัวแล้วตอนนี้ อุ้ยโดนขังจังหวะนี้แอดวีบินช่วยปั๊บปึ๊บปึ๊บรอคนเก่งเล่นไงเขาเก่งอะโอ้แม่งมีแซกวีกโอ้ยเฮียกูตายด้วยจังหวะนี้ report รออะไรฮะอีลินบอกอืมจังหวะนี้ชิบหายนะทุกคนผมตายครับโดนไปหนักครับผมกูนี่ทำเป็นแกล้งชมฮะสวยให้กำลังใจหาพวกฮะหาพวกเอาอีลินมาเป็นพวกโอ้โหไอสัตว์ ulti ยังมืดอีกเหี้ยและก็อตสเลเยอร์ครับเดินไปเจอกับแวนนะแล้วมันไล่แวนเอาสุดไงนี่ไงสัตว์อืมจะล้วงเบาดำแล้วล่าสุดนะแล้วจังหวะนี้ติดอยู่วงล้อมข่วยอะไรของมันวะไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อนเลยมึงดูมันดิหนึ่งสี่โอ้เรียบร้อยฮะโหลแล้วฮะเอออีลินบอกไปฝึกเล่นบอทก่อนไหมอ่า ชาร์จไปจังหวะนี้ต้องแลกไปเก็บเบาด้ำกดแข็งจึ๊บจับกดสับตายเกิดยังไงอ้าวสับไม่ติดด้วยเกือบแล้วไงชิบหายชิวชิวครับบิวโลบอกชิวฮะแต่เพื่อนไม่ชิวนะไอสัตว์มึงชิวนะเพื่อนลำบากไอ้ห่าเออชิวนี่แจกขนาดนี้แม่เจสยี่สิบนาทีผ่านไปลิงเปิดไปสวยแล้วตายไปสองโอ้โห บันไหลเลยครับผมโอ้ยลิงมันเริ่มเกิดเลยฮะแจกให้คนเก่งเล่นไม่ไม่มึงโง่มึงโง่ไม่เกี่ยวอะไรกับแจกให้กูเล่นจังหวะนี้ต้องกันบ้านแล้วห้าต่อสามครับคีบมาผมบินไหม ชาร์จเข้ามาบิวโลเก็บแดกต้าไปแล้วชาร์จเข้ามาจังหวะนี้ผมตายตายสับเกิดจึ๊บเคียวเคียวไม่มีไอ้เหี้ยเคียวเคียวเคียวโอ้ยกูตายไปเนี่ยชิบหายแล้วโดนพิษเรียบร้อยโอ้ยบันไลเลยครับทุกคนเอ้าเดินกลับไปเขาค่าย เอ้าเอ้าเอ้ายังไงอะอ่ะอ่ะอ่ะไอสัตว์เอาแฟรี่ไปใส่เขาตายไอ้เหี้ยนะ ถึงกับโอ้ยเลยฮะจังหวะนั้นไม่รู้มันจะอยากเอาไปเตาะแตะอะไรเขา passive ใครนั่งดูได้ถึงตอนนี้พิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดด้วยนะครับแล้วตรงนี้ครับหลามไล่วูคองนะเราต้องได้ก๊อตแล้วสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยต้องได้แล้วนะเปิดไปที่ก๊อตและเรียกเพื่อนนะผมหลามดักครับดูหลามดักใน minimap ฮะแล้วตรงนี้เราน่าจะได้ God Slayer ไปนะเพราะว่าเขาติด wave กลางนะต้องไปเคลียร์มีหลามคอยโซนไว้อันนี้ต้องขอบคุณหลามจริงนะที่โซนให้นะไอ้ส้นตีนเอ้ยนี่มีไปยืน act กด warp เพื่อไอ้เฮียเล่นไม่ได้เก่งเฮียเลยเลยดูมันทำสันดานนะทำสันดานใส่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ตอนนี้เราเหลือแค่จบบ้านแล้วอีรินไปโดนงั้นแบบนี้จังหวะนี้ผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วรอจังหวะรออยู่รออยู่มันยังไม่ได้จังหวะมันยังไม่มาและตรงนี้ยืนเป็นกองแบบนี้ฟึบฟับฟึบฟับจึ๊บจับจึ๊บจึ๊บเรียบร้อยผมเก็บไปได้แต่ผมตายอะเลยเฮียหลามมันไปแอบตายตรงไหนวะเนี่ยดูไม่ทันไอสัตว์ขอภาพช้าผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วรอจังหวะรออยู่รออยู่มันยังไม่ พากมาก็เริ่มเหนื่อยอาจจะพูดน้อยนะตรงนี้ แล้วดูหลามกูชาร์จเบาไฮใน minimap จังหวะนี้เรียบร้อยแม่เจ็ดโดนเก็บไปครับ ตายเกิดขึ้นมาแต่ก็ไม่รอดนะโอ้โหโคตรขยะเปียกเลยฮะจังหวะนี้ double kill จากไฮยาเตะครับหลามกูตายไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ยไอสัตว์ดูไม่ทันนะ โอ้ยโอ้ยและอีลินกูไปโดนซอยเมื่อไหร่จะจบฮะเนี่ยมันต้องมีการพีชีพเกิดขึ้นนะต้องออกแข่งมาก่อนนะแล้วพร้อมจะบินนะแข็งเคียววาวหายเดินแหลมอย่างนี้ยังไงอะวาวหายวาวหายโอ้โหผมไม่ช่วยไม่ทันแล้ววาวหายโดนเก็บไปฮะอุ้ยแล้ววาวหายแม่งเอาตายเกิดของไฮยาเตะไปด้วยแม่งไม่สนใจแล้วกูต้องจบแล้วตีบ้าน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 กดแข็งแอคไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยอะจบเกมนี้ไปได้และจบซีรีส์ป่าสองสยองกึ่มฮะใครรู้จักไอ้ส้นตีนนี่ก็ฝากบอกด้วยนะครับจบไปแล้วนะสำหรับเกมนี้โคตรหนักโคตรเหนื่อยสิบแปด kill ฮะหลามกูล่อไปสิบห้าตัวไอ้สัตว์โอ้ถึงก็ต้องรายงานเลยนะโยนเกมนะครับโอ้ย เฮียนั่งพากนี่จำไม่ได้ฮะแม่งตายล่อไปสิบห้าตัวคนเฮียเลยตั้งแต่เล่นเกมมานี่ผมเพิ่งเคยเห็นการตายเยอะขนาดนี้เลยนะครับโอ้ดูครับบาดจัดเลยโปรไฟล์แม่งดูไว้ครับทุกคนใครเจอก็ลุมลุม report กันด้วยแล้วกันนะสันดานอย่างนี้ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้อยากให้อัดมาบ่อยๆก็สนุกดีว่ะได้รู้ความคิดได้รู้อะไรด้วยก็คอมเมนต์กดไลค์กันเยอะๆนะครับผม Chicken V ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็ม พร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง Chicken V นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด Chicken V เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้สปอนผมนานๆ